อ้าวเสร็จหรือยัง เออทีนี้นิ่งยืดกายตรง หายใจเข้าลึก นอกนั้นครับจะให้เราปฏิบัติ เมื่อปฏิบัติเดี๋ยวถามนักเรียนก่อน มีปากกามาด้วยไหมครับ โอเคครับ สองเขียนหนังสือสวยไหมครับ ถ้าลายมือไม่สวยพระไม่ตรวจบอกไว้ก่อนครับเพราะสามโมงสอบ สอบนะครับ สอบบ่ายสามโมงเย็นประกาศผลหลังทำวัดเย็น ของวันที่เก้า เมื่อประกาศผลเสร็จปุ๊บใครไม่ผ่านเดินรอบป่าไม่มีข้อแม้ใดๆ ทราบ กติกาคือรอบคนรอบเมื่อคนนี้เดินไปถึงและกลับมาถึงปุ๊บคนต่อไปเดินต่อนั่นคือคนสอบไม่ผ่าน ฉะนั้นถ้าคนใดจะสอบไม่ผ่านคือคนไม่ตั้งใจปฏิบัติ คนจะเขียนได้ก็ต่อเมื่อคนนั้นทำเองครับ อ๋อมันเป็นอย่างนี้อาจารย์บอกให้นั่งหายใจเข้าลึกๆผ่อนออกเบาๆเป็นงี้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 ก็จะเขียนบรรยาย ถูก แต่ถ้าคนไหนไม่ตั้งใจ ไม่รู้ไม่ถึงก็เขียนไม่ได้เลย กติกาสิบบรรทัดขึ้นไปลายมือไม่สวยไม่ตรวจทิ้งแล้ว ฉะนั้นบอกไว้ก่อนทราบ บ่ายสามโมงเริ่มตั้งแต่คืนนี้เป็นต้นไปเย็นนี้หลังทำวัดปุ๊บก็เริ่มปฏิบัติเลย นะครับฉะนั้น ต้องสอบด้วยนะครับ ไม่มีคำว่าลอก เมื่อกี้ก็ไม่ลอกพิมพ์รัดก็ไม่ลอก เออไม่มีคำว่าลอกนะครับเพราะเรามีกรรมการเพียบเลย ใครไม่บอกหรอ อ้าวสะอาด สว่าง สงบ เดี๋ยวท่านผู้อำนวยการมาพอดีก็จะให้ท่านผู้อำนวยการ ได้พบปะกับพวกเรานะครับ เพราะว่าท่านได้ว่าได้ข่าวว่าท่านไปประชุมมาพอดี นะครับ
กราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปค่ะ เรียนคณะครูทุกท่านนะคะ ต้องขออภัยพวกเราว่าวันนี้เผอิญมีเรื่องราชการด่วนที่จังหวัดนะคะวันนี้เป็นวันสำคัญ ของชาตินายกรัฐมนตรีเนี่ยได้ พาทุกหน่วยงานทุกจังหวัดนะประกาศเจตนารมณ์ ต่อต้านการทุจริต สร้างจิตสำนึกคนไทยไม่โกงนะคะเป็นโครงการวาระสำคัญของชาตินะคะทุกหน่วยงานจังหวัดก็เลยได้คัดเลือกโรงเรียน ต่างๆแล้วก็หน่วยส่วนราชการทั้งจังหวัดไปรวมกันที่ศาลากลางจังหวัดนะคะพิธีการประกาศเจตนารมณ์แล้วก็รับฟังนายกรัฐมนตรี ที่ศาลากลางจังหวัดเนี่ยเสร็จสิ้นเมื่อสักครู่ นะคะครูก็ด้วยความห่วงใยพวกเราก็รีบเดินทางมาอย่างรวดเร็วนะคะ วันนี้นะคะเป็นวันแรกที่ ลูกๆนจทุกคนนะคะได้มีโอกาส มาเข้าสู่ณวัดป่าอัมพวันคุณานุสรณ์อำเภอนางรองณแห่งนี้นะคะเป็นสถานที่ที่คุณครู คิดว่า พวกเราจะได้รับการฝึกฝนที่ดี เนื่องจากว่าที่นี่นั้นสถานที่ เงียบสงบ เป็นแดนป่าช้า นะคะแล้วก็ อาจารย์ท่านได้อบรมเยาวชนมาหลายรุ่น เป็นสถานที่ของจังหวัดบุรีรัมย์ที่ใช้ในการฝึกอบรมเยาวชนเป็นสถานบำบัดฟื้นฟู สมรรถภาพของผู้ติดยาเสพติดแล้วก็เป็นอีกหลายๆสถานที่เป็นส่วนสำคัญของจังหวัดนะคะมีส่วนได้ดูแลรับผิดชอบ เยาวชนของจังหวัดได้อย่างต่อเนื่องมีโอกาสอยู่ที่นี่สองคืนสามวันนะคะก็อยากจะฝากให้ลูกๆทุกคนเนี่ยน้อมนำใจมาสู่กายของเราแล้วก็ตั้งให้มั่น นะเพื่อประโยชน์ของพวกเราเอง โอกาสน้อยนักที่เราจะได้มีบรรยากาศแห่งความสงบแบบนี้ แล้วก็โอกาสน้อยนักที่เราจะได้รับธรรมะจากพระคุณเจ้าซึ่งท่านมีประสบการณ์ อย่างมากล้น นะก็นับว่าพวกเราโชคดีนะคะขอให้ได้ใช้ความอดทน ขอให้ได้ใช้หลักในการดูแลตัวเองแม้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะไม่มีคุณภาพเหมือนที่เราอยู่ไม่มีที่นอนที่นุ่มๆเหมือนที่บ้านไม่มีอาหารการกินที่ทำให้เราสะดวกสบาย แต่นั่นแหละคือสิ่งที่เราควรจะได้รับการฝึก ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ถ้าเราไม่ฝึกเราจะไม่ได้ประโยชน์จากใดๆเลย นะคะเพราะนั้นก็หวังว่าพวกเราเนี่ย จะได้รับสิ่งที่ดีงามไปประดับชีวิตของตัวเองให้เป็นเพชรเม็ดงามให้เป็นคนที่มีจิตใจ เชื่อมั่นในตัวเองมีความกล้าในสิ่งที่สร้างสรรค์แล้วก็เป็นเยาวชนที่ดีของชาติสืบต่อไปในตลอดสามวันนี้เราจะมีคุณครูพ่อครูแม่ครูเรา มาเป็นที่ปรึกษามาดูแลพวกเราตลอดทั้งการอยู่ค่าย นะคะก็ขอพวกเราตั้งใจนะคะด้วยความห่วงใย ของคุณครูทุกท่านและก็ผู้ปกครองที่กำลังเฝ้ารอคอยพวกเราได้มาอบรม ปรับสภาพจิตใจตัวเองให้ดีงามในในช่วงนี้นะคะก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนได้ผ่านกิจกรรมต่างๆที่ได้รับการฝึกฝนในค่าย อบรมคุณธรรมจริยธรรมณวัดป่าอัมพวันคุณานุสรณ์ ก็ขอฝากลูกๆทุกท่านให้พระคุณเจ้าทุกรูปได้อบรมดูแลสั่งสอน ด้วยความเคารพค่ะ
เจริญพรท่านผู้อำนวยการ สาธุพร้อมๆกันครับ สาธุน้อมรับด้วยความตั้งใจ นะครับแสดงว่าพวกเราก็น้อมรับในสิ่งที่ท่านผู้อำนวยการท่านฝากเอาไว้เป็นวาระแห่งชาติครับในการที่รณรงค์ช่วยกันในเรื่องคอร์รัปชัน นะครับข้าราชการไทย งดคอร์รัปชัน นะครับฉะนั้นก็มันต้องปลูกฝังกันให้มากนะครับในเรื่องนี้ โดยเฉพาะอย่างพระอาจารย์เองมันขึ้นชื่อว่ามันมันมาอยู่ในตรงนี้ตลอด คำว่าคอร์รัปชันนะ มันอยู่ในใจก็คือเราจะไม่ทำนะครับแม้แต่ตัวเนี้ยเข้ามายืนตรงเนี้ยสีนี้ ในชีวิตผมเนี่ยมีเงินในบัญชีไม่ถึงห้าหมื่นบาท ก็ผมบอกผมบวชมาผมไม่ได้บวชมาเอาเงิน นะครับและอย่างที่เราเห็น รูปที่รับจากพระบาทพระบาทพระเทศนะครับ อยู่ในตู้ นะครับอันนี้คือบัตรยังไม่ถึง เพราะผู้ว่า เสรีเพิ่งย้ายมาบุรีรัมย์ยังไม่ถึงปีครับ ฉะนั้นเมื่อย้ายมายังไม่ถึงปีผลงาน ยังเสนอขอระดับดีเด่นไม่ได้ ผลงานได้ภาค โคราชสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษอุบลห้าจังหวัด เสนอองค์เดียวครับ นะครับในองค์เดียวก็ไปรับในวันที่ยี่สิบหกโล่ งานป้องกันและปราบปรามและฟื้นฟูยาเสพติด นะครับระดับดีเด่น อีกสามปีส่งอีกครับสามปีพอปีที่สี่ส่งได้อันดับชนะเลิศยอดเยี่ยม ชนะเลิศยอดเยี่ยมจะได้เงินรางวัลก็พอสมควร นะครับอันนี้เราไม่ได้ไปหวังเงินรางวัลหรอกครับหวังเพียงแค่ถ้าเราไม่ทำใครจะทำเหมือนกัน งานตรงนี้ถ้าพระอาจารย์ไม่ทำแล้วใครจะทำนะ เช่นเดียวกัน งานไม่มีงานที่ว่ามีความสุขหรอก ฉะนั้นขอให้เราทุกๆคนจงตั้งใจทราบ อยากสบายนอนอยู่บ้านอย่างพ่อว่า มาวัดมาพัฒนามาปรับมาเปลี่ยนมาวัดนะครับไม่ใช่โรงแรม นะครับเหมือนอาจารย์บางท่านที่ไปที่ วัดยองแยงหลวงพ่อพระครู อาจารย์มหาก็เคยเห็นอยู่ อันนั้นดีครับดี ไปถึงวัดยอมแยมปั๊บดีมากอันนี้ไม่ว่าอะไรหรอกนะครับ ทีนี้คณะครูอาจารย์ก็เข้าห้องแอร์สบาย มีทวงทีวีดู ผมก็บอกว่าวัดครับไม่ใช่รีสอร์ท ถ้าผมจะทำผมไม่เอาหรอกครับ นะครับไม่อยากให้คนมาสบาย
ไม่ได้เขียนชื่อ
ก็อยู่ด้วยกันเด็กก็ลำบากครูก็ลำบากอยู่ด้วยกันอย่างนี้ครับ มันจะได้เห็นชีวิต
ไม่มีปากกา
ถ้าให้สบายผมก็ไม่เอาเหมือนกัน
จะไม่
ดังนั้นเรามาอยู่ลักษณะเดียวกัน มีความสุขทราบ
หนังสือ
เออครูก็ลำบากทิ้งครอบครัวมาดูแลพวกเราครับเหมือนลูกนั่นแหละเหมือนลูกลูกนั่นแหละครับ <laughs> ป่วยไข้มาท่านก็ต้องดูแลฉะนั้นต่อไปนี้หมายเลขจำได้แล้วนะครับ ต่อไป
ยังไม่ได้เขียน
พี่เลี้ยง มาแจกปากกาให้หน่อยหัวแถว อืม